เรื่องราวของโรงสีข้าวจากกรณีคดีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะฮะในท้องที่จังหวัดชัยภูมิคดีนี้เริ่มมีการสอบสวนกันตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีการระดมทุกภาคส่วนเข้าตรวจสอบโรงสีในพื้นที่อำเภอบ้านเข้าและพบการทุจริตจำนวนมากและก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับโรงสีที่สวมสิทธิ์ในใบประทวนปลอมร่วมกับชาวนาที่แอบโกงข้าวในโกดังโดยข้าวหายไปกว่า
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน
ตายตายตาย
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทป้าจอย
นี่ทำได้ยังไงเนี่ย
นี่เป็นการร่วมมือกับชาวนาบางคนด้วยนะ
โอ้โห นี่สมคบคิดกันทั้งบางเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ถูกต้องล่าสุดความคืบหน้าพบว่ามีโรงสีที่กระทำความผิดถูกแจ้งข้อหาให้ดำเนินคดีแล้วหนึ่งแห่งก็คือโรงสีนพพรตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิโดยข้าวหายไปจากโรงสีมากกว่า
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน
อือหือ
รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโรงสีและคนที่เกี่ยวข้องไปแล้วก็มีการส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดชัยภูมิก็มีการตัดสินเมื่อวานไงป้าจอย
อืม ตัดสินว่าไง
ตัดสินบอกว่าสำหรับคดีล่าสุดทางศาลชัยภูมิสั่งลงโทษสองข้อหากับเจ้าของโรงสีนะและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ชาวนาอีกเก้าคนที่ทำการปลอมแปลงเอกสารทางราชการสวมสิทธิ์ใบประทวนข้าวเปล่าโดยมีข้าวจริงในมือและก็นำข้าวในโกดังของรัฐเนี่ยออกไปหมุนเวียนสวมสิทธิ์ทำข้าวของรัฐหายไปกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบตันพิพากษาลงโทษชาวนาที่เกี่ยวข้องเก้ารายให้จำคุกหกเดือนแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีส่วนเจ้าของโรงสีสั่งลงโทษจำคุกยี่สิบปีไม่รอลงอ่าไม่รอลงอาญา
อ่า หนึ่ง อืม ก็คือต้องติดคุกทันทียี่สิบปีอยู่เข้าไปเลย
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิเป็นคดีตัวอย่างเลยนะ
ครับ
คดี ต้นๆ คดีลำดับแรกๆ ที่เขาไปตรวจสอบตั้งแต่ปีกลาย แล้วก็ได้หลักฐานคาหนังคาเขาข้าวหายไปได้ไง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัน
ใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันนะเคสมันภูเขาเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบโลนะมันคือเจ็ดร้อยห้าสิบตัน
เฮ้ย ฉันจะงงแล้วเป็นการสมคบคิดระหว่างชาวนากับเจ้าของโรงสี
เออ ชาวนาเก้าคน
ชาวนาเก้าคนถูกรอลงอาญาไปก่อนแต่เจ้าของโรงสีคุกจ้ะ
ใช่ครับ
ยี่สิบปี
ใช่แต่ว่าทางศาลก็บอกว่าเป็นเรื่องของจำเลยนะที่จะยื่นขอประกันตัวก็ไปสู้กันในชั้นศาลต่อไปอ่ะก็ว่ากันไป
ต้องต้องเอาให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าทำทุจริตเกี่ยวกับพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยนะ
ครับ
มันจะเอาที่ไหนมาเจริญล่ะนี่ประเทศชาวนานะเป็นประเทศที่ใช้ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะ
ใช่แล้วนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานฉันก็เห็นทางคสช.
ครับ
ร่วมมือกับทางปปช.
อืม
แล้วก็หลายๆภาคส่วนไปตรวจโกดังข้าวตั้งหลายที่เนี่ย
ไปเลยต้องล้างบางนะฮะเพราะว่าจะแบบว่า
เออ ซึ่งดีนะ
ดีต้องล้างบางต้องจัดการให้สิ้นซากอย่าให้เหลือนะฮะ
อืมอืม ใช่ ใครที่ทำให้ข้าวบ้านเรามีปัญหานะ ขอให้ได้ได้ไปอยู่ในที่ที่ชอบที่ชอบเลย
อืม